มาปิดท้ายช่วง Soccer Report กันที่ความเคลื่อนไหวของศึกชิงแชมป์ฟุตบอลสโมฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปในปี สองพันสิบสอง ครับล่าสุดนั้นเจ้าภาพร่วมโปแลนด์ก็ออกมาบอกถึงความพร้อมก่อนที่จะเริ่มนับเข้าดาว ห้าร้อย วันต่อจากนี้ครับ ประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปปี สองพันสิบสอง ครับของโปแลนด์ซึ่งจะเป็นเจ้าภาพร่วม
Obecnie na tej drodze przygotowań do Euro jesteśmy w kluczowej fazie,
กับยูเครนครับก็ออกมาพูดถึงความพร้อมครั้งล่าสุด
kiedy wszystkie ważne inwestycje są w trakcie realizacji.
ก่อนที่จะ เริ่มนับเขาดาว ห้าร้อย วัน ก่อนที่ศึกยูโร สองพันสิบ สองนั้นจะเปิดฉากขึ้น
Rozpoczynamy ich stopniowe
โดยทางด้าน
finalizowanie. Pierwszą ważną inwestycją był stadion w
รัฐมนตรี กีฬาของโปแลนด์ครับก็คืออดัมเคอร์ซิส
Poznaniu,
นั้นออกมาบอกว่าตอนนี้ความพร้อมทุก
kolejną to będzie stadion w Gdańsku, później Narodowy
อย่าง ดำเนินการไปอย่างรวดเร็วครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสนามแข่งขันซึ่งสนามพอสนาสเตเดียมก็สร้างแล้วเสร็จไปแล้วครับและสนามหลักๆต่อมาก็จะใช้เวลาสร้างอีกไม่นานนับจากนี้ครับสำหรับฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปในปี
i stadion we Wrocławiu.
สองพันสิบสอง นั้นนัดเปิดสนามจะเตะกันที่โปแลนด์ครับในวันที่ แปด มิถุนายน ปี สองพันสิบสอง ส่วนนัดชิงชนะเลิศนั้นจะไปฟาดแข่งกันที่กรุงเคียฟเมืองหลวงของยูเครนต่อไปครับ